จะเป็นอย่างไรถ้าคุณต้องกินขยะเน่าเหม็นเพื่อแลกกับความโด่งดังของคุณ คุณจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ผู้ชายรูปร่างอ้วนใหญ่คนหนึ่ง เนื่องจากเขาทำช่อง Mukbang หรือที่เรียกว่าช่องกินโชว์นั้น เขากินอาหารมากจนร่างกายใหญ่โตผิดขนาด เขามีชื่อว่านิก ราชา Mukbang นั่นเอง วันนี้เขาก็ทำช่องกินอีกแล้ว วันนี้นิกง่วงแล้วจึงทำการบอกลาแฟนคลับ และปิดกล้องที่บันทึกภาพเพื่อนำวิดีโอไปตัดต่อลงช่อง เขาเหลือบไปดูด้านหลัง ป้ายยูทูบเบอร์สีทองและรูปเขากับแฟนหนุ่มที่ยังตอนผอมๆอยู่ มันเบี้ยวครับ เขาก็เลยจัดให้ตรง เขาภูมิใจกับสิ่งนี้มาก เขาทำช่องมาเป็นเวลานานครับ จนได้ยูทูบเบอร์สีทองมาติดประดับฝา เขาปลื้มใจกับการทำช่องกินของเขา เพราะเขาคล้อยหลังไปได้ไม่นานครับ ป้ายยูทูบเบอร์สีทองที่ได้รับมาจาก YouTube และป้ายรูปแฟนหนุ่มของเขาละลายครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นิกหันไปเปิดตู้เย็นเพื่อเอาของกินออกมาเตรียมทำช่อง Mukbang ในวันถัดไป เขาหยิบของขึ้นมาชิ้นหนึ่งจากตู้เย็น นำไปวางบนโต๊ะเพื่อจัดเรียง พอเขาคล้อยหลังไปหยิบของเพิ่มไปในตู้เย็นได้ไม่นาน จู่ๆของชิ้นนั้นก็ละลายกลายเป็นขยะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นิกตกใจมาก ของยังคาอยู่ในมืออยู่เลย เขาหันไปดูทางซ้าย ก็พบว่าของต่างๆเริ่มละลายกลายเป็นขยะแล้ว ขวดน้ำในมือของเขาที่ถือเมื่อสักครู่ก็ละลายเช่นเดียวกันครับ นิกตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้ยังไง เขาเอามือไปหยิบมะเขือเทศขึ้นมา มะเขือเทศนั้นก็ละลายกลายเป็นขยะเช่นเดียวกันครับ นิกเอามือไปหยิบผักอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมา มันก็ละลายกลายเป็นขยะเช่นกัน ของที่ละลายเน่าเหม็นเมื่อสักครู่เริ่มไหลมาหานิกครับ ห้องทั้งห้องที่นิกอยู่เมื่อกี้เริ่มเน่า นิกวิ่งหนีออกไปอย่างเร็ว เขาวิ่งหนีไปที่ห้องนั่งเล่น วิ่งไปหยิบดัมเบลขึ้นมา ซึ่งมึงทำอะไร มึงจะออกกำลังกายหรือไงนิก ดัมเบลก็ละลายครับ ไม่ใช่ของกินครับ ของทุกอย่างที่นิกจับละลายหมดเลยครับ แม้กระทั่งแฟนของเขา แฟนหนุ่มเขาที่อยู่ข้างหลังโดนมือเขาปัด ก็หนีไม่พ้นคำสาปนี้ครับ แฟนของเขาละลายกลายเป็นขยะไปด้วย มันเหมือนก้อนไขมันเลยครับ มนุษย์ก็ไม่รอดครับ สิ่งมีชีวิตยังต้องละลายเลย